วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ upperstructure triad นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีเยอะมากเลยเนี่ย วันนี้เราจะเอาเฉพาะที่เป็น dominant 7 แล้วก็เป็น major triad เท่านั้น สวัสดีครับ แอดมินแจ๊สแจ๋ครับ upperstructure นะครับก็คือการเอาโน้ตในสเกลหรือในคอร์ดเนี่ยมาจัดเรียงกันให้มันเกิด triad ขึ้นมา โดย triad นี้นะครับก็จะถูกวางไว้บนมือขวาของเรา ส่วนมือซ้ายเนี่ยก็จะกดคอร์ดโทนสำคัญสำคัญนะครับ ในกรณีของคอร์ด dominant 7 เนี่ยเราก็จะกด 3 กับ flat 7 และแน่นอนว่าก็ต้องมี root ที่เบสอยู่ข้างล่างด้วยนะ ส่วนไอ้เจ้า triad ที่มือขวาเราเนี่ยเราก็มักที่จะให้มันมี tension นะครับหรือ alteration เนี่ยอย่างน้อย 1 ตัวครับ คือจะมีมากกว่านั้นก็ได้แหละ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเอาสัก 1 ตัว เราไปดูอันแรกกันครับ อันแรกเนี่ยก็คือ major triad ที่สูงขึ้นไปจาก root เนี่ยเป็น 1 เสียงเต็ม ยกตัวอย่างเช่นกด D major triad นะครับอยู่บนคอร์ด C dominant 7 เราก็จะได้คอร์ด C 13 sharp 11 ซึ่งเจ้า D major triad นี้นะครับ เราก็จะมี D F sharp แล้วก็ A ใช่ไหม D ก็จะเป็น 9 F sharp ก็จะเป็น sharp 11 แล้ว A เนี่ยก็จะเป็น 13 ซึ่งเจ้าคอร์ดนี้นะครับก็จะตรงกับโหมดที่ 4 ของ Melodic Minor หรือโหมด Lydian dominant พอดีเลย คอร์ดนี้ก็พบอยู่หลากหลายที่นะครับ แต่ว่าถ้าจะยกตัวอย่างหนึ่งที่เนี่ยก็เอาเป็น Take the A Train คอร์ดนี้ก็พบได้ในหลายที่นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเพลง Take the A Train ในห้องที่ 3 นั่นเอง อันถัดมานะครับ ถ้าเราใช้ Major Triad ที่สูงขึ้นไปเป็นคู่ 3 Minor เช่นกด E flat Major Triad นะครับ บนคอร์ด C dominant 7 เราก็จะได้คอร์ด C dominant 7 sharp 9 ซึ่งเจ้า E flat Major Triad นะครับ E flat ก็จะทำหน้าที่เป็น sharp 9 G ก็เป็น 5 B flat ก็เป็น flat 7 เจ้า voicing นี้นะครับ ก็มักจะ work ในอะไรที่มันมีความเป็น blues อยู่ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับ blue scale minor blue scale นั่นเองครับ แต่นอกจาก minor blue scale แล้วเนี่ย เจ้า upperstructure triad อันนี้นะครับ มันก็ยังเข้ากับ half whole diminished ด้วยครับ ไปกันต่อครับ เมื่อกี้เราใช้ triad ที่สูงขึ้นไปเป็น minor third ใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ triad ที่ต่ำลงมาเป็น minor third ยกตัวอย่างเช่น A major triad นะครับ บนคอร์ด C dominant 7th เราก็จะได้คอร์ด C dominant 13th flat 9th ซึ่ง A เนี่ยก็จะเป็น natural 13 C sharp ก็จะเป็น flat 9 E ก็จะเป็น third ซึ่งมันก็จะไปเข้ากับ C half whole diminished พอดีพอดีเป๊ะเลย แบบคล้ายๆกับคอร์ดเมื่อกี้เลย จุดที่พบนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเพลง Dolphin Dance ในช่วงกลางๆเพลงนั่นเอง ช่วงที่มี F มัน pedal ค้างๆไว้นะ ถัดมาครับ เมื่อกี้ต่ำลงมาเป็น3 minor ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราต่ำลงไปเป็น3 major ยกตัวอย่างเช่น A flat major on C dominant 7 นะครับ เราก็จะได้คอร์ด C dominant 7 flat 13 sharp 9 ซึ่ง A flat ก็จะทำหน้าที่เป็น flat 13 C ทำหน้าที่เป็น root แล้วก็ E flat เนี่ยก็จะเป็น sharp 9 นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเข้ากับโหมดที่ 7 ของ melodic minor นั่นเอง หรือที่เรียกอีกอย่างว่า altered scale ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นคอร์ด dominant 7 altered นะครับ เราก็จะสามารถใช้ voicing เนี้ยใส่เข้าไปได้เลย อันสุดท้ายครับ ถ้าเราใช้ triad ที่มันห่างไปเป็น tritone นะครับ หรือ 3 เสียงเต็มเนี่ย จะนับขึ้นหรือนับลงก็ไม่ต่างนะ เพราะมันได้ค่าเท่ากันอยู่ดี ยกตัวอย่างนะครับ G flat major อยู่ข้างบน C dominant 7th เราก็จะได้คอร์ด C dominant 7 sharp 11 flat 9 ซึ่งเจ้า G flat เนี่ยก็จะเป็น sharp 11 B flat ก็จะเป็น flat 7 แล้วก็ D flat เป็น flat 9 มี sharp 11 มี flat 7 มี flat 9 แล้วใช่ป่ะ ส่วนมือซ้ายเราก็จะมี 3 กับ flat 7 แล้วก็ root ก็คือ root ใช่ไหมก็คือ 1 นั่นเอง ก็จะสังเกตได้ว่าใน voicing หรือการจับคอร์ดอันเนี้ยเนี่ยมันไม่มีส่วนไหนที่เป็น 5 หรือเป็น 13 หรือเป็น flat 13 เลย มันก็เลยทำให้เจ้าคอร์ดเนี้ยเนี่ยเข้าได้กับทั้ง C half whole diminished แล้วก็ C altered scale เพราะถ้ายังจำกันได้นะครับ จุดต่างของทั้ง2 scale เนี้ยก็คือ half whole diminished เนี่ยจะมี 5 กับ 13 แต่ altered scale เนี่ยจะมี flat 13 ซึ่งการจับคอร์ดที่เราจับไปเมื่อกี้นะครับ G flat on C7 เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้ง 5 ไม่มีทั้ง 13 ไม่มีทั้ง flat 13 เพราะฉะนั้นนะครับ 2 อันนี้ก็ใส่ลงไปได้ แต่ก็เลือกเอาสักอันหนึ่งแล้วกันนะ โอเค ก็ครบแล้วกับ dominant 7 นะครับ ที่เป็น upperstructure triad on top ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผม แล้วก็ลองปรับใช้กับเพลงที่ตัวเองกำลังศึกษาอยู่ เอาล่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด thumb up คอมเมนต์เข้ามาด้วย แล้วก็เข้าไปสนับสนุนกันโดยตรงได้ที่ patreon.com/jazzjae สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็ต้องไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ